ขึ้น15ค่ำเดือน12วันลอยกระทงเนื่องจากมนุษย์เรานั้นได้มีการนำน้ำมาใช้ประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในการใช้อาบใช้ดื่มใช้รดน้ำต้นไม้และยังรวมถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำลำคลองดังนั้นจึงกำหนดให้วันลอยกระทงเป็นวันที่มนุษย์ทุกคนจะได้บูชา และขอขมาพระแม่คงคาที่ได้นำน้ำมาใช้ประโยชน์และยังเป็นการสอนให้รู้จักถึงคุณค่าของการใช้น้ำอย่างประหยัดอีกด้วยโดยในการลอยกระทงก่อนที่เราจะลอยกระทงลงไปในน้ำจะต้องมีการตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นการขอพอรให้ชีวิตมีความสุขอีกหนึ่งความเชื่อที่เด็กๆเคยพบเห็นเกี่ยวกับวันลอยกระทงก็คือความเชื่อในการที่จะใส่เล็บและเส้นผมของต้นลงไปในกระทงโดยคนไทยมีความเชื่อแบบโบราณว่าจะเป็นการลอยทุกข์ลอยโศก ะเดอเคราะเอาโรคเอาภัยไข้เจ็บต่างๆออกไปจากตัวเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีและในการไปลอยกระทงสิ่งที่เด็กๆควรคำนึงถึงคือความปลอดภยัยในระหว่างที่เด็กๆก,กำลังจะลงไปลอยกระทงเด็กๆจะต้องลอยกระทงด้วยความระมัดระวังและอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเด็กๆ การรักษาสิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยสำคัญของการลอยกระทงนะคะเด็กๆก,กระทงที่เราจะนำไปลอยควรทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่ย่อยสลายได้เช่นเดียวกับกระทงที่คุณครูได้พาเด็กๆทำไปแล้วยังไงล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับประเพณีการลอยกระทง สวยงามควรค่าแก่การอนุอนรักษ์มากๆากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก,ก,ก็อย่าลืมทำกระทงและนำไปลอยดูนะคะและก่อนที่จะลอยก็อย่าลืมขอพรตั้งศิลอธิษฐาน,นขอขมาพระแม่ค<อ>งค<อ>าและช่วยกันอนุรักษ<ช>์แหล่งน้ำให้เราได้มีน้ำใช้ตลอดไปนะคะเด็กๆ คันสักสำกห,ร,หรับน้องนูเฮเวอร์รเเวอร์แม่นม้ำโพสโพสข้านา้ำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตการอันดับห่าห่าเส้นผมแมวแมวลิฟ เด็กๆอย่าลืมสุงภาพการลอยกระทุงน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะเด็กๆส่งเข้ามาในไลน์ลุมห้องของเรานะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย